วันนี้เราจะมาทำคุกกี้กันนะคะ นี่ อันนี้จะมาดูส่วนผสมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผงฟูนะคะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็กลิ่นวานิลา ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ อันนี้เนย เดี๋ยวเราจะเอาไปละลายนะคะ เนยห้าสิบห้ากรัม อันนี้น้ำตาลสี่สิบกรัมนะคะ แล้วก็อันนี้แป้งเค้กแปดสิบกรัมนะคะ หรือจะเป็นแป้งอเนกประสงค์ก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาเนยไปละลายกันเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปในกระทะ
อ่าเปิดเตา
แล้วก็เปิดเตาเลย เราก็จะตั้งน้ำให้เดือดนะคะ นี่เราจะเอาเนยของเราลงไปละลายกันเลย แล้วเราก็ระวังโดนกระทะนะคะ
รออะไร
รอเนยละลายค่ะ
รอน้ำ
นี่นะคะ เนยของเราก็เริ่มละลายแล้วนะคะ ก็เอาช้อนยาวๆนะคะ มาคนๆนิดนึง มันจะได้นุ่มๆ นี่นะคะ แล้วเราก็ปล่อยให้มันละลายหมดเลยนะคะ นี่ ก็แนะนำใช้เป็นชามสแตนเลสนะคะ มันจะได้เพิ่มอุณหภูมิให้มันร้อนเร็วขึ้นนะคะ พอเนยมาละลายแล้วนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ ระหว่างรอเลย ระหว่างรอเนยละลายจนหมดนะคะ เราก็จะมาผสมส่วนผสมกันเลย เริ่มต้นด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วก็ไข่ แล้วเราก็ผสมสองอย่างนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ ผสมจนน้ำตาลละลายเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ให้ใช้เป็นตะกร้อมือนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปเราจะใส่เนยลงที่เราละลายนะคะ ลงไปเลย
เอาเนยละลายให้ให้ดูเลย
นี่
อันนี้คือเนยเนยละลายนะเพื่อนๆ
ลงมาเลย ก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ ต่อไปเราจะนำผงฟูนะคะ
เอาผง ผงฟูใส่ไปในแป้ง
ใส่ลงไปในแป้งเลย
อ่า
แล้วก็นำช้อนมาคนๆให้เข้ากันนิดนึงนะคะ ในแป้งก็จะใส่เป็นผงฟูหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ แล้วก็เกลือนิดนึงนะคะ
เกลือครึ่งช้อนชา
เกลือครึ่งช้อนชานะคะ
ไม่อ่าไม่ถึงครึ่งดี อ้าวแล้วมาก็อ้าว
แล้วก็ แล้วเราก็ใส่ที่ร่อนใส่ตะแกรงลงไปนะคะ ก็ร่อนให้มันมีความละเอียดนะคะ เพื่อที่เนื้อขนมเรามันจะเนียนนะคะ
หมดแล้วใช่ไหม
ใช่
อ้าวคนให้เข้ากัน
นี่นะคะ ร่อนแล้วแป้งก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ
อ่ะสุดท้าย
นี่นะคะ สุดท้ายเราก็จะใส่กลิ่นวานิลานะคะ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าของเราจะใส่นะคะ ประมาณหนึ่งฝาเลยนะคะ
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปพักแป้งไว้ สักเท่าไหร่ยี่สิบนาที
สามสิบนาที
สามสิบอ่ะ
ใช่
โอเคเพื่อนๆ
จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนอบนะคะ เราจะใส่ช็อกโกแลตชิพนะคะ นี่ ใส่ลงไป ให้เข้ากับเนื้อแป้งที่เราทำไว้เลยนะคะ แล้วเราก็ คลุกมันให้เข้ากันนะคะ ให้ทั่วๆเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำ แป้งคุกกี้ที่ผสมช็อกโกแลตชิพแล้วไปอบกันนะคะ นี่นะคะ เราก็ตัดตักมาประมาณนี้แล้วเราก็
เปลี่ยนเปลี่ยนจากช้อนก็มาใช้มือปั้นนะเพื่อนๆ
ไม่ติดมือเลยนะคะ เนี่ย ก็จะมีแค่ความมันเนยนิดนึงนะคะ อันนี้คือล้างมือก่อนปั้นแล้วนะ
ปั้นให้ลูกเท่าๆกันจะได้สวยๆ
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวดูอีกทีตอนอบเสร็จนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆถ้าใครต้องการให้สีดำก็ใส่น้ำตาลโอทึงลงไปนะอันนี้ยายไม่ได้ใส่โอทึงนะเพื่อนๆสีธรรมชาตินะสวยงาม อร่อยวะ
อร่อย
นี่ดูดูคนทำกิน อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ฝีมือตัวเองทำเองกินเอง นักเลงพอใช่ไหม
อืม
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย